สวัสดีค่ะ สวัสดี สิบเอ็ดโมงครึ่งจากสวีเดนนะคะ <laughs> วันนี้มาเก็บเบอร์รี่ทะเลกับแม่ขวัญค่ะ ลมแรงมากค่ะ อุณหภูมิก็หนาวเย็นนะคะ ประมาณ สิบ องศานะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงคนคุยไม่ชัดนะคะ เบอร์รี่ทะเลตัวที่เรากำลังเห็นอยู่นี้มีชื่อว่า Havtorn นะคะ ภาษาสวีเดน Havtorn เป็นเบอร์รี่ทะเลที่ มีวิตามินซีสูงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ เก็บเอาไปแช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวช่วงที่ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ก็จะ ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ตอนนี้เขาสุกงอมนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะที่กำลังเด็ดอยู่ตอนนี้ ชิมหนึ่งกำ ส่วนตัวคิดว่าเบอร์รี่ทะเลสามารถใช้แทนมะนาวได้นะคะ เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเก็บมาแช่แข็งไว้แล้วก็เวลาจะกินส้มตำก็ ใช้แทนมะนาวค่ะ มีความหอมคล้ายๆผลไม้ที่มีชื่อว่ามะอึกหรือเปล่านะคะ ที่เขาใช้ใส่ส้มตำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สุกงอมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีส้มสวยงามมากนะคะ อุ้ย เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ แทนมะนาวได้สบายเลยนะคะ แม่ขวัญเก็บอยู่มุมนู้นนะคะ ตื่นเลยค่ะ ชิมเสร็จตื่นเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดตรงยอดเนี่ยเล็กๆเนี่ย ใส่ในถุงเต็มถุงกลับบ้านนะคะ กิ่งเขามีความเหนียวมากนะคะ ต้องใช้กรรไกรตัดเนาะแบบนี้ นอกจากเหนียวแล้วมีหนามค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะหนามเขาแหลมมากค่ะ ก็ตัดนะคะ ตัดตรงเนี่ยบริเวณเขามีลูกเนี่ย เขาแนะนำมานะคะ คือในแหล่งข้อมูลน่ะ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาว่า เอ่อให้เก็บ เอ่อแบบนี้นะคะ ก็คือ คือจะเด็ดก็ได้นะ แต่ถ้าเด็ดเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานานมาก เด็ดเป็นวันๆนะคะ กว่าจะได้ ก็ตัดตรงยอดมันเลย
เออเราเราแบบของ
สวย เหนียวมากเลย
แอนแล้วแต่เมื่อคืนน่ะ มันมีอีกอันหนึ่งนะกระเป๋า ไม่คิดว่ามันจะเหนียวขนาด
นี่นะคะ มันเหนียวค่ะ ถ้าเราเด็ดเราก็ เอ่อเด็ดกิ่งเล็กมานะคะ แต่ว่าเหนียวมากค่ะ ก็จะ ต้องออกแรงกันนิดนึง แล้วก็มีหนามนะคะ ก็อาจจะ เสี่ยงต่อการโดนหนามตำได้ง่ายนะคะ ใช้กรรไกรมันก็จะง่ายกว่าค่ะ แล้วก็รวดเร็วเนาะ ในแหล่งข้อมูลนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ เอ่อแนะนำมานะคะ ว่าถ้าอยากจะเก็บแบบว่าให้ได้ปริมาณเยอะและและรวดเร็วไม่โดนหนามตำก็ใช้วิธีการการใช้กรรไกรตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบเมื่อกี้นะคะ ตัดแล้วก็ เอ่อ ไปคัดที่บ้านนั่นเองนะคะ วันนี้ลีโอไม่มาค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่สาธารณะเนาะ เผื่อมีคนมีเด็กมีคนเข้ามาปิกนิกแถวนี้นะ เดี๋ยวเผื่อลีโอไปรบกวนชาวบ้านเนาะ ก็เลยไม่ได้มาค่ะ หนุ่มน้อยลีโอวันนี้ไม่ได้มาด้วย สวยงามมากเลย สุกงอมนะคะ แบบนี้ รุ่นนี้กลมค่ะ ก็จะมีบางรุ่นรี อันนี้กลมนะคะ ส่วนตัวก็จะเก็บไปใส่ส้มตำนะคะ หรือว่าจิ้มกะปิกินก็อร่อยค่ะ จิ้มพริกเกลือจิ้มกะปิก็อร่อย นี่ค่ะ สวยงามมากเลย
สวย
เด็กแป๊บเดียวได้กลับแล้วค่ะ
ยาก
ยากอยู่ ยากอยู่ ดูความดกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้กรรไกรตัด แต่เดี๋ยวตอนที่เราไปเด็ดมันออกจากอันนี้นี่แหละ มันต้องเด็ดแบบทีละเม็ดเลย แบบนี้เลยค่ะ อืม อร่อย
แล้วก็กรรไกรหนีบออกนะหมวง
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดู
เออ ไม่ที่เห็นที่เรายื่นให้หมวงดูเมื่อคืนอ่ะเขาใช้กรรไกรหนีบอ่ะ
อ๋อ ใช่ไหม โอเค
เพราะลูกมันเละไง
มันต้องลูกยังไม่นุ่ม ถ้าลูกนุ่มเนี่ย ถ้าทำแบบนั้นก็
ลูกนุ่มน่ะต้องหนีบออกไง
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเละใช่ไหมเวลาบีบออกอ่ะ
โอเค อืมอืมอืมเนาะ
เออ
เป็นทุ่งเลยค่ะ เก็บยังไงก็ไม่หมดค่ะ มันเป็นผลไม้ป่านะคะ เก็บได้นะคะ ในประเทศสวีเดนเก็บได้ เก็บยังไงก็ไม่หมดค่ะ ดูเองค่ะ เยอะแค่ไหน นี่ก็มีร่องรอยคนมาเก็บนะคะ แต่ว่า โอ้โห มันเยอะจริงๆค่ะ เยอะมาก แล้วก็อันนี้เป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นนะคะ อยู่ริมทะเล นี่นะคะ เห็นไหมส่วนที่เราตัดก็คือยอดมันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็แตกยอดใหม่มาค่ะ การแซม แซมให้มันไปในตัวนะคะ เยอะมากค่ะ เป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มไม้มีกิ่งก้านสาขาเต็มเลยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพุ่มไม้ที่มีผลไม้ด้วยนะคะ เต็มเลย เหมือนเม็ดกาแฟนะคะ ไซส์ก็ประมาณเม็ดกาแฟนะ คิดว่าอาจจะเล็กเล็กกว่านิดนึงนะ เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว พอค่ะ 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 เดี๋ยวเรากลับไปหาร่มค่ะ พอดีว่าเอาร่มมาด้วยเผื่อฝนตก แต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ ตอนนี้ฟ้าเหมือนจะเปิดแล้วด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราไป หาร่มแล้วก็กลับบ้านนะคะ อ่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ Havtorn นะคะ เบอร์รี่ทะเล สรุปผลงานวันนี้นะคะ ก็คือหนึ่งถุงเต็มๆนะคะ แกะมาก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะกลับไปแกะเมล็ดมัน เก็บเมล็ดมันนะคะ เก็บผลไม้ที่อยู่ในกิ่งที่เราตัดมานะคะ อาจจะทำเป็นคลิปต่างหากต่างหากนะคะ ถ้าคลิปมันยาวเกินเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ข้างหลังก็คือน้ำทะเลน้ำเค็มนะคะ ทะเลน้ำเค็มประเทศสวีเดนนะคะ ผลไม้ที่เราเก็บในวันนี้มันจะขึ้นอยู่ ตามชายฝั่งทะเลน้ำเค็มนั่นเองนะคะ แบบปลูกก็มีนะคะ แต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าปลูกออกมาเนี่ย ลักษณะของเมล็ดมันจะเหมือนแบบนี้หรือเปล่า อาจจะใหญ่กว่านิดนึงก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกเรามีการใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีเนาะ อันนี้ก็คือเขาเกิดตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะ ถ้าเขาได้เกิดแล้วเขาชอบบริเวณตรงนั้นนะคะ เขาจะขยายแผ่เป็นวงกว้างเป็นทุ่งเลย แล้วก็ครอบคลุมอยู่บริเวณนั้นทำให้ ต้นไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยไม่สามารถมาเกิดแซมได้นะคะ ก็อาจจะมีแบบว่า หญ้าที่มันขึ้นมาเนี่ยแซมมี แต่ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่เป็นไซส์เดียวกับมันหรือว่าใหญ่กว่า ถ้ามันได้ครอบครองบริเวณตรงนั้นอาณาเขตตรงนั้นแล้ว มันจะไม่มีต้นไม้อย่างอื่นเลยนะคะ ก็จะมีแต่ เอ่อต้นไม้แบบเดียวกัน มันเป็นพุ่มนะคะ พุ่มใหญ่พุ่มเล็กก็แล้วแต่ว่าเอ่อมันชอบพื้นดินตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ เบาๆค่ะ หนึ่งถุงเก็บไปกินเองแล้วก็แบ่งเพื่อนฝูงคณะสวนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูแลกันต่อเลยนะคะ ให้มันเสร็จๆไปเลย นี่ก็คือ Havtorn หรือว่าเบอร์รี่ทะเล ที่เราเก็บมาทั้งหมดนะคะ หนึ่งถุงเต็มๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดทุกเมล็ดนะคะ ออกจากกิ่งที่เราตัดมาเนาะ แบบนี้นะคะ ทุกเมล็ดเลยค่ะ ทุกเม็ดเลยค่ะ ไซส์ของเขาจะ ประมาณเม็ดกาแฟนะคะ คิดว่าอาจจะเล็กกว่าเม็ดกาแฟนิดนึงเนาะ สีสันสวยงามมากค่ะ อันนี้อาจจะใช้เวลานานนานหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วก็ทำต่อจนเสร็จนะคะ มาอัปเดตตอนท้ายคลิปเนาะ ตอนเสร็จเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันสุกงอมค่ะ บางลูกก็แตกนะคะ จังหวะที่เรา แกะมันออกแบบเนี้ย เดี๋ยวลองใช้มือดูนะ อ๋อ ใช้มือมันจะแตกกว่าค่ะ ใช้มีดนี่แหละ เดี๋ยวอาจจะลองใช้กรรไกรดูด้วย ว่าใช้อันไหนลูกมันไม่แตกที่สุด ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกับ สามสิบห้า นาทีนะคะ ทำจนหลังหลังคดหลังแข็งเลย เสร็จค่ะ ในที่สุดก็เสร็จ เราจะแช่แข็งนะคะ แล้วก็เอาไว้พอได้เจอเพื่อนๆคณะสวค่อยแบ่งให้เพื่อนๆเนาะ